สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะนำเสนอ การถนอมไข่ไว้กินหลายๆวันนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีไข่ ถ้วย แล้วก็น้ำมันพืช ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะที่เรามีอยู่ แล้วก็ถุงมือ ค่ะ ดูการทำเลยนะคะ นำน้ำมันที่เตรียมไว้มาทาไข่ให้ทั่วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไข่ที่ทาน้ำมัน เสร็จขั้นตอนแล้ว หากเราจะเก็บใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะ หรือว่าจะเก็บไว้อุณหภูมิปกติ นอกตู้เย็นก็ได้ค่ะ ทำแบบนี้แล้ว ไข่ไม่เสียแน่นอนค่ะ หาก ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ